สวัสดีพี่น้องว่าแหเด้อมื้อนี้ว่าแห
สวัสดีจ้า มื้อนี้ส่องยายสมรมาหว่านแหเด้อจ้ามามูล นั่นเพิ่นก็เฮ็ดงานจกทรายนั่นหมานบ่ดอกมีแต่ปลากระเดิด เบิ่งไปนำกัน แดดแห้ง
ลุ้นกันเบิ่งมีปลาขาวอยู่ดอก
ปลาตัวใหญ่ก็คือบ่มีดอกจ้า เพิ่นเฮ็ดงานก็สิมีเสียงดังแหน่เด้อจ้าพี่น้องเอ้ย มาว่านเลาะเพิ่นเฮ็ดจกทราย เสียงดังแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า หม้องทิวทัศน์หม้องเพิ่นเฮ็ดงาน บ่อทรายเพิ่น เอาขึ้นมาพี่ มีแต่ปลากระเดือแท้
โอ้หลายแต่ประเด็นพี่น้อง
ปลากระเดือหลายโพดพี่น้องเอ้ยนี่
ปลานี่เราประเด็นนี่ก็ได้ โอ้
ลอกลากมีแต่ปลากระเดือ
ปลาบ่อนหรือมันมีแต่ปลาเดือดนี่ละมันบ่อนนี่ โอ้
ปลาดมีแต่แนวเดียวเนาะปลากระเดือดอ้อยต้อย นั่นเอานี่นั่นปลาเสี่ยมน้อย
ปลาเสียมหน่อยปลานางหน่อยปลาแง่งก็มีอยู่หั่นบ่ตัวใหญ่บ่ไกลตัวบ่ไกลใหญ่ว่ะ แม่มันไปใส่บูแม่มันนี่
เดี๋ยวปลากระเดือดใหญ่เอ้ยน่ะ
มันโคบ่ปาน มันบ่แม่นมันมุดลงล่างพุ่นเพราะว่ามันมุดลงจิตตมพุ่นนี่
เออมันห้าวบ่ได้
เออมันหาวบ่ได้
พุ่นเราเบิ่งบ่อนยามยามงี้บ่อนตัวใหญ่แท้ละใกล้ไปวานบ่นั่น วานโลด หามันหมาน เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่พี่น้องเอ้ย รถจกรถแมคโครเพิ่นเฮ็ดงานบ่อทราย จกทราย
โอ้
ไปยังหน่อยถึงลงน้ำ มีแต่แนวเดียวเนาะปลากระเดิด
โอ้
นั่นจกเบิ่งดูรถจก อ่อนเลย ปลาหลายอยู่ แต่มีแต่ปลากระเดือด โอ้ย เอาไปเฮ็ดเงียเบ็ดติ
ว่า
หาโลด โอ้โหบ่อนยาบๆอยู่พุ่น พุ่นยางไปวานพุ่นแล้วก็เอามาพี่เด้อไปบ่ได้เด้ พุ่นพ่อเอาบ่อนตัวบักใหญ่เลยวะพุ่น โอ้ยขาดเบิดแหโอ้ย โลมไปนำบ่ได้เด้อ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดงานก็สิ แซวแหน่ ก็สิดวกหูแหน่ เสียงดังแหน่เด้อจ้าเด้อ เอาผ้าแยงมาสอน ไปบ่ได้ดอกคือมันลม มีไหมบ่ล่ะ รถจกเพิ่น มีไม้บ่ ถือบ่ ฮะ
ลงใครมาไล่ล้มก่อน
เออ ปกติงมหอย อ่ะมามามา บ่ได้เลยติตานี่ บาทนี่บ่ได้เลยติ ลมแห้งบ่
แห้งเหรอ
อันมีหอยบ่ มีปลาว่ามีหอยบ่
หอยจะหอยยังไงลากซากหอย
เอาเดี๋ยวสิงมหอย โอ้ยมีตั้งแต่ปลากระเดือดแนวเดียวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตัวใหญ่ มีแต่แนว เดียวนี่ติบอน
บ่ปลาใหญ่มันลงตัวมันหวานบ่ห้องเฮาบ่เขาปลาใหญ่นั่น
เออ
ปลาคอปูปลาเมปลาเฮาบ่เขาเผาดอกรวมมันรวม
เอาไข่มาแล้ว
เออลองใครมาอะไรอ่ะ
คลิปนี้ก็เท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่แหละนี่ปลา
นี่แหบุญบ่อยากปลา
นี่ก็อยู่ในแห หลายอยู่ มันมีแต่ปลากระเดือดปลาน้อย ก็ได้กินนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวมุกแรงอยู่ดอกซ้ำนี่เด้อจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อฝากกดติดตามกด กระดิ่งให้นี่เด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ